สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาวกกอกนะคะ นี่นะคะ ก็จะถวายพระทุกรูปนะคะ รูปละหนึ่งถุงนะคะ เป็นห่อข้าวนะคะ ถวายพระก่อนนะคะ ถวายพระเสร็จแล้วก็จะนำแจกเด็กๆนะคะ ห่อข้าวที่ห่อลงมานะคะ นี่นะคะ ส่วนห่อขนมนี่ก็กองเบ้อเร่อเลยนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ
เออเอาห่ออันนี้ไปเอ่อสี่ทิศนะครับแล้วไปเอ่อเอ่อสี่แจของเออไป
ก็จะนำห่อข้าวสี่ถุงนะคะ
ครับ ไปไปเอาเออไปเอาไปสารเอาไปอันนึงครับ
ค่ะ เอาไป
เอาไปเอาไปสารเอาไปอันนึง
เอาไปที่ศาลอันหนึ่งนะคะ
หาสองบ่เอาสองสามครับเอาสองสามแล้วก็สี่ทิศ
จ้า นี่นะคะก็จะมี
เออเอาไป
ก็จะมีพาข้าวนะคะที่เอานำไปที่ศาลนะคะศาลพระภูมิ
อันนี้นี่ของผู้ใหญ่เนี่ยเอาไปสารครับ เออเอาไปอีกสองอีกสองครับสี่ทิศ
อันนี้ก็จะเอาไปสี่ทิศนะคะสี่ถุงนั่นเองนะคะ
อ่า นี่นี่ได้มาแล้วนี่เอา ครับเออโทษแล้วครับโทษแล้วเอออันนี้เอาไปนะครับสี่ทิศ
เอาไปสี่ทิศนะคะ สี่ถุงนะคะ
เออถวายท่านพระครูนะครับ
ศาลเจ้าปู่ครับศาลเจ้าย่า
ครับครับครับ
เบาหวานเบาหวานขึ้น
ประตูด้วยนะคะ
เรื่องเรื่องเรื่องน้องไว้อยู่
สี่ทิศแล้วก็จะนำไปวางที่ประตูด้วยนะคะ
เอา
นี่นะคะ แล้วก็จะนำแจกเด็กๆ
ไม่บอกเพื่อเข้าเข้ามาโลกเข้ามาโลกเออ
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นห่อ
เอ่อพิธีทางศาสนาสก่อนครับแล้วจังนะ
ต่างๆให้
มันใส่ผม
อ๋อค่ะ ก็เป็นการที่แบบว่าให้หมู่ญาติที่อ่าอ่า
เอาเข้าแล้วเข้าตั้งไว้จานแก้เขา
พ่อแม่พี่น้องไม่ได้มาร่วมงานบุญในวันนี้
ใช่
ก็ก็เลย
ค่ะ
นี่
ต้องเอาอาหารเนาะของหวานต่างๆ
ขึ้นมาจากข้างนี่
ก็เอาไปไว้แต่ละประตูเพื่อให้ได้มารับส่วนบุญกันด้วยเนาะ
ต่อต่อที่ทางนี้ไป
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปไว้สี่ทิศนั้นที่วางไว้ที่หน้าประตูนะคะ
ยากแล้วยากแล้วข้างนอกพุ่น
ก็เพราะว่าเพื่อที่จะว่า
ส่วนคนละส่วน มัน
เอาไปให้ผีที่ไม่มีญาติมาทำบุญให้นะคะ นี่นะคะ แจกแล้วนะคะ
นะต่อทางนี้ต่อทางนี้เอาคนละทางเอาคนละนั้นโลดแล้วต่อทางคนละมองกับพร้อมเดี๋ยวต่อต่ออยู่ตรงนี้น้อง
นี่นะคะ อันนี้คือประเพณีนะคะ แจกห่อข้าวให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะไปรอรับเป็นแถวกันนะคะ
ครับขอ นี้ บ้านนี้ได้แกก็แจกไปครับ แล้วให้เฮาการทำพิธีทางศาสนาต่อไปมหาศาลเด้อ ข้าพเจ้านะโมพอเดียวนะครับเด้อ
นี่นะคะ
อาจาริยานัง
ก็ได้ห่อใหญ่กันอุ้นบุญ
เท
ไหนๆไปดูสิ
นัง ทักขิณาโหตุ
เอามาเปิดสิ
อิทังเมทานัง เทวะ
ไหนของน้องไอเดียได้เท่าไหร่
ทานัง
ฮะ
ทักขิณาโหตุ
ได้ยี่สิบโอ้ยมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
ทานัง
หนูนาได้เท่าไหร่คะไม่ได้ไม่ได้สักห่อเหรอ นี่นี่อ้าวมาลุ้นกันกี่ว่าได้เท่าไหร่เนาะ
ได้ได้เท่านี้แหละครับ
อ่ะน้องนาเดียเปิดดูหน่อยลูก
ไม่ชอบอ่ะ
อ้าวเปิดดูแล้วบ่
เออ
เอา
นี่ค่อยมันก็หูจัก
ไหน
นี่
อ๋อนี่ไงของน้องนาเดียได้ยี่สิบบาทนะคะ ห่อใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ใครเนาะจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
นี่เห็นใบลอยหลายจังของคืออะไร
บ่
เออ
น้องเดียเห็นใบลอยไหม ถ้าใครโชคดีได้ห่อของแม่ดาก็จะได้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่รู้ว่าใครเนาะจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ขนมน้อยจะได้เงินหลาย
จ้า ของไม่เยอะแต่ว่าเงิน
ได้ตั้งเยอะพอสำหรับเด็ก
โอ้นี่นะคะ ก็ทยอยกันไปโรงเรียนแล้วนะคะ
นี่ สมมติว่าเทได้ของมิและมิละเอาเงินคืน
ไม่ไม่เอาคืน ไหนไหนเปิดดูหน่อยน้องนาเดีย
เดี๋ยวอย่าบอกเลย
ฮะ
นี่ค่ะ
จ้า ไหนเปิดดูหน่อยน้องนาเดีย
ก็ปู
กับข้าวมีเยอะแยะเลยนะคะกับข้าวนะคะโอ้โหไหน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 เอามาเปิดตรงนี้ลูก เราก็จะมาเปิดห่อข้าวกันนะคะนี่ เอาเอาเปิดเปิดน้องนาเดียเปิด เราจะมาเปิดดูห่อข้าวกันนะคะ อันนี้จะเป็นฟักทองนะคะ โอ้โห อันนี้นะคะ มีหนูด้วยนะคะมีหนูด้วยมีปลา
ก็ปูในจอ
ก็จะใส่ห่อข้าว ไหนไหนไหนโอ้โหอันนี้มี หน่อไม้ต้มนะคะมีนึ่งผักมีน้ำพริกด้วยนะคะ พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ โอ้โหอันนี้ อ่อมหวายนะคะอ่อมหวายใส่ไก่นะคะ โอ้โห ไหนอ่านดูชื่อหน่อยสิโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่ นี่นะคะอันนี้คือรายชื่อที่เขาอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้นะคะ
มาแต่งด้วย
ก็จะอุทิศบุญให้กับผู้ที่ร่วงลับไปแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นปู่ย่าตายายนะคะ
เอาไปเอาไปให้ยายเคี้ยวมา
ลูกๆหลานๆนะคะ โอ้โหมีหมากมีพลูด้วยนะคะนี่คือขาดไม่ได้นะคะอันนี้นะคะคำหมากคำพูนะคะนี่
นี่ชอบอ่ะ
ก็จะมีผลไม้หลากหลายชนิดนะคะนี่นะคะผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ
นี่นี่
ผลไม้รวมนะคะ
เอาไปเก็บ
โอ้มีแตงโม มีองุ่นด้วยค่ะโอ้โหนี่นะคะของน้องของน้องนาเดียได้เยอะมากเลยนะคะมีขนมข้าวต้มด้วยนะคะ โอ้โหอิ่มเลยอุ้ยขนมห่อใหญ่ค่ะ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะนี่มีน้ำด้วย ไหนลองเปิดถุงนี้ดูหน่อยลูก
มันเป็นหาเป็นสีกัน
อ่ะเปิดหน่อยหน่อยแม่จะดู โอ้โหมีปูด้วยนะคะนี่มีปูด้วยนะคะหนึ่งตัวนะคะ นี่มีปูด้วยนะคะ
ไปจักบาทมอม
อืม โหได้ยี่สิบบาทค่ะ ยี่สิบบาทก็ดีใจแล้วนี่นะคะอันนี้คือ รายชื่อที่เขาอุทิศบุญให้นะคะ เอฟ ซี
เออได้ปูทะเลของน้ำมนต์
เออได้ปูทะเลด้วยนะคะ นี่นะคะดู นี่อันแอนมี หนูด้วยนะคะหนูย่างนะคะโอ้โหอร่อยมากส่วนมาก เขาจะ ถ้าคนรุ่นแม่นะคะจะเก็บสะสมไว้นะคะ แบบว่าสะสมไว้ใส่ห่อข้าวนะคะเพื่อที่จะให้พ่อแม่นั้นได้ รับประทานนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือว่าปลานะคะ มีปลามีปู มี พวกสัตว์ป่านะคะคือกระรอกกระแตนั่นเองนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาจะ อยู่ในป่าในเขานะคะส่วนมากจะไม่ได้มีตลาดเนาะก็จะมีของป่านะคะ คือหนูหรือว่ากระรอกกระแตนั่นเองนะคะท่านก็จะเก็บไว้นะคะ นี่นะคะ ก็จะไปรับประทานได้เลยนะคะ กินหมดไหมวันนี้ หมดบ่ โอ้โห คงจะไปนั่ง คงจะไปกินทั้งครอบครัวก็ไม่หมดแน่ๆเลย ไปไปเดี๋ยวแม่ไปส่งโรงเรียนลูก เดี๋ยวจะไปส่งน้องนาเดียไปโรงเรียนกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ